เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็มากับเซิร์ฟผู้เล่นใหม่นะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูสักหน่อย แล้วก็ห่างหายไปนานกับเซิร์ฟผู้เล่นใหม่เนี่ย อันนี้คือผมจะมาทำให้ดูครับว่า จะดูยังไงว่าเซิร์ฟไหนมัน lag นะดูดิ อันนี้ก็จะลองเปิดประตูดูดิ อันนี้ผมเปิดไปกว่าจะเปิดมันก็ delay มากนะ ซึ่งบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ lag แน่นอนครับ damage ถ้าเรายิงมันก็จะไม่ขึ้นนะถ้า lag อย่างเงี้ยนะ นี่ เฮ้ย ดูดิ โอ้โห ปะตอนนี้ก็เพิ่งลงมาเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแคมป์ แล้วก็จะเอาปืนลูกซองแล้วไปยิงกัน เดี๋ยวมาดูว่าเซิร์ฟจะ lag ขนาดไหนกันเชียว นี่ ดูดิ กว่าจะตีกล่องและกล่องจะพังก็ใช้เวลาอยู่นะ มา ตอนนี้ก็ได้ปืนมาเรียบร้อยครับ ก็ได้เป็นปืนลูกซองมา เดี๋ยวจะมายิงให้ดูครับ ช่วงนี้ก็ เห็นมีแต่คนบอกว่าเซิร์ฟผู้เล่นใหม่แบบ damage ไม่ค่อยขึ้นน่ะ ยิงไปก็ damage bug นะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่อยู่ที่เครื่องเราครับ มันเป็นที่เกมอะ มาแล้ว เมื่อกี้มีเสียงปืนครับ จะมายิงให้ดู ผมว่า น่าจะ bug ชัวร์ อะไรครับ ปัง โอ้ย ดูดิ โอ้โห และ2นัดนะ เต็มเต็มครับ damage นี่คือไม่เข้าเลยอะ มาลองใหม่นะ อะไรครับฟับ นี่ไง โอ้โห แล้วก็ร่วงไป โอ้โห กว่าจะร่วงนะ ใช้ไป4เม็ดเลยอะ เอาเรื่อง แล้วก็ได้ของมา ผมบอกเลยว่า lag อย่างนี้คือมันเป็นทุกคนครับ แล้วแบบมันไม่เกี่ยวกับเครื่องเรานะว่าเน็ตแรงหรือว่าเน็ตช้าเนี่ย มันอยู่ที่โซนนะ โซนผู้เล่นใหม่มันโคตร lag อะ นี่ อันนี้ผมก็เคยไปลอง test มาเลยครับ ไปเล่นใน iPad มามันก็เหมือนกัน มันก็ lag นะ มันก็อยู่ที่เซิร์ฟครับ แล้วก็ต้องไปเล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ย ไปเซิร์ฟทางการ ดูดิ หูย เน้นๆ อันนี้ถอยเลยครับ แล้วไปใหม่ และนี่ไง หูย กว่าจะร่วง อย่างน้อยต้องมีสัก4เม็ดน่ะ เอาเรื่องจัด เก็บมา แล้วก็ได้เป็นเซตกระดูกมาครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใช้เลยครับ เพราะว่ามันถึกมากนะ เป็นเซิร์ฟมาตรฐาน เป็นเซิร์ฟของไอ้นี่ไง ไม่ใช่มาตรฐาน เป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ มันไม่มีพรไง ถ้าใครใส่เซตดีๆก็จะถึกมากอะไป เดี๋ยวมากลับบ้านเรากัน ตอนนี้ผมใกล้ตายอะ แล้ว อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าถามว่ามันจะ raid ได้ตอนไหนเนี่ย แล้วก็เอามีดเลยครับ แล้วไปฟันเตาเราเนี่ย แล้วก็ไปทุบเลยนะ นี่ แล้วถ้ามันแบบเลือดไม่ลดเนี่ย แสดงว่ามันยัง raid ไม่ได้ครับ เรายังจะไปปล้นบ้านคนไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าช่วงไหนมันจะ raid ได้ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย เมื่อก่อนก็1ทุ่มครับ แล้วก็จะไป raid บ้านได้นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนนะ และนี่ไงโอ้โห ยิงไปกว่าจะร่วงนะ รอจังหวะที่มันดีเลย์ มาตอนนี้ก็ฟาร์มครับเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดห้องการ์ดแล้วจะเอาระเบิดมานะ เราจะทำ quest ระเบิดครับได้ระเบิดถังเฮ้ย ดูดิเอาแล้ว นี่ไงโอ้โห หรือว่าจะร่วงไหม นี่ไงแล้วก็ร่วงไป ของจริง damage กว่าจะเข้านะ ผมบอกเลยว่าถ้าใครแบบว่างงเนี่ยเล่นมาใหม่ๆแล้วยิงคนไม่ค่อยตายเนี่ยลองเปลี่ยนโซนดูครับยิงได้แน่นอนนะถ้าเป็นโซนอื่นนะ ตอนนี้ใน minimap มันเห็นคนขยับนะ เดี๋ยวมาลองหาดูเฮ้ยนี่ไงเสียงเท้า นี่อย่างนี้ผมว่าดักชัวร์แล้วก็แกล้งเนียนไป ตามน้ำไปครับแล้วก็ฟับ และนี่ไงเป็นไงเล่าจะมาดักเรานะ นี่ไงโดนเอาคืนครับแสดงว่าตัวนี้คือมันน่าจะดักคนฟาร์มเนี่ย นี่แต่จะเล่นกับเรามา แล้วได้ของมา เดี๋ยวไปหายิงต่อนะ นี่แล้วได้ของมา เฮ้ย และมีคนเปิดผมละ โอ้โหแล้วดูดิเมื่อกี้ผมยิงไปโดนอะแต่ damage ไม่ขึ้นเลย นี่ กว่าจะร่วง ของจริง แล้วก็ร่วงไปครับเก็บมา เอาเรื่องจัดเลย ผมว่าไปดีกว่านะ กว่าจะยิงตายแต่ละคนนะหอไม่รู้ว่าคนเล่นยังไงเนี่ย เล่นไป damage มันยิงไม่เข้าไง ตอนนี้เจอคนสร้างบ้านครับ มาจัดให้สักหน่อยสิ และเรียบร้อยเข้าในบ้านแล้วโอ้โห เฮ้ย นายมีจักรยานมา เจอสักหน่อย เฮ้ย โอ้ย และเรียบร้อยเราเจอรุ่นใหญ่ว่ะ ไอ้นี่คือเล่น Uzi เลย แต่ดีครับ ถ้าผมยิงตายนี่คืออาจจะได้ Uzi มานะ เฮ้ย นี่ไงโอ้โห2 เม็ดเต็มๆอ่ะ damage แทบไม่ขึ้นเลย เฮ้ยดูดิ4 เม็ดละ เกินไป อย่างนี้คือถ้ากระสุนเราน้อยเรายิงไม่ตายชัวร์ นี่ไง6 นัด โอ้ยโอ้โหเกินไป มาละจ้า เดี๋ยวจะกลิ้งไปหาเลยนะอะไรก็ฟับ และเรียบร้อยโอ้โห เหมือนกับผมยิงชุดไฮเลยเอาลูกซองแล้วไปรูดชุดไฮอะไรอย่างงี้กว่าจะตายนี่โคตรนานนะ ตอนนี้เจอคนครับ2คนแล้วมันเอากันละ นี่ เฮ้ยดูดิ ของจริง ผมต้องได้แล้ว และเรียบร้อยครับตอนนี้ร่วงเลยนะ มาดูกันครับว่ากลเบาจะได้ไหมแล้วก็ฟับโอ้โหกลเบา มัน drop อะไรมาเนี่ย ปืนไม่ drop หน่อยเลยไม่งั้นเราน่าจะเติบโตแล้วได้กลเบามา แต่เอาไปครับ อะไรก็ไป craft เองนะตอนนี้ก็หาของก่อน นี่ เดี๋ยวมาจับม้าเราจะได้ขี่เมื่อกี้นี่คือกว่าจะวิ่งไปถึงโคตรนานน่ะ ก็ได้ม้ามาแล้ว เดี๋ยวมาขี่เลยนะแล้วมันก็น่าจะวิ่งประมาณ30กว่า แต่อย่างน้อยก็น่าจะเร็วกว่าเดิน โอ้โหดูดิ หลายบ้านนี้กลเบา เดี๋ยวบอกเลยว่าเจอผมแน่ เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนนะ ไปหายาก่อนครับตอนนี้ นี่ตอนนี้เจอบ้านกลเบาแล้ว แต่ม้าผมนี่คือวิ่งโคตรช้าเลย เพราะว่าจะซื้ออาหารให้มันก็ซื้อไม่ได้ครับมันเป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่เนี่ย มา โอ้โห งานเข้าละ ยิงไม่เข้า นี่ไงแต่ก็ร่วงไปเกือบแล้วนะ และดูของที่มัน drop มา ของจริง เดี๋ยวมาโอ้โหยาก็ไม่มีเนี่ย เดี๋ยวไปหายาแป๊บครับแล้วเราก็ไปเล่นบ้านกลเบานะ เดี๋ยวจะลองโดดดูไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเพราะว่า หมาเรามันก็วิ่งไม่ไวไงวิ่งแค่30อ่ะ ไม่รู้ว่าจะโดดได้เปล่านะ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากครับอาจจะได้เนี่ยลองดู แล้วก็พุ่งไปเฮ้ย นี่ไงถ้าไม่โดดนี่คือผมว่าไม่น่าถึงอ่ะ เฮ้ย รายงานเข้า อาหารม้าหมดนะ มาลองใหม่ครับเดี๋ยวลองโดดดูแล้วก็ฟับ นี่ไงโอเคอย่างนี้สวย เราขึ้นมาได้เลยนะ มาและบ้านกลเบาครับ มาดูว่ามันจะออกมาไหม แล้วโอ้ย เปิดประตูมาละ โอ้โห ตอนนี้มันน่าจะรู้แล้วครับว่าผมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ออกมาเลย จบจัดเลยอุตส่าห์ปีนขึ้นมาได้ เฮ้ยดูดิ มันกะว่าจะเอาระเบิดมาฆ่าผมเลยอะ นี่ แต่ละก็แอบอยู่ตรงนี้นะ บอกเลยว่ายืนอย่างเนียนเฮ้ย มาแล้ว ฟับโอ้โหและไม่มีปืนว่ะมีแค่ชุดเกราะ แต่ก็ยังดีครับไป มาลองดักใหม่นะ เผื่อว่ามันจะเอากลเบามา เมื่อกี้มันอาจจะเก็บปืนก็ได้ครับ นี่ มาไหม ตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถเรทได้นะ เฮ้ย มาแล้ว ไหนเอาปัง และนี่ไงร่วงไปครับโอ้โหและประตูข้างล่างก็ปิดแล้ว ของ drop ไม่มีเลยไปดีกว่าครับ เจอคนครับข้างหน้าเรา โอ้โห2 นัด และยังไม่ร่วงนะอย่างนี้คือหนีก่อนเลย ไปตั้งหลักแล้วไปใหม่ โอ้ยโอ้โห และดูดิ นี่ไง และเมื่อไหร่จะตาย และก็ร่วงครับของจริง ก่อนจะตายนะ รู้ของสักหน่อย แล้วก็ตายป้ายอุ้ย ลูกซองเหล็กแล้วก็สวยครับตอนนี้ผมได้สปริงมาแล้วไป แล้วก็ไปหาอีกอันหนึ่งครับแล้วเราก็ไปทำกลเบากัน นี่ จะได้ใช้ปืนกลเบาแล้ว ตอนนี้ครับได้แล้วกลเบามาเดี๋ยวเราก็จะได้ไปหาล่าคนบ้างละ จากที่เราใช้แค่ลูกซองเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูว่ากลเบานี่คือ damage แบบจะยิงเข้าเปล่านะ มันอาจจะ bug ก็ได้ครับแต่ว่ากระสุนมันรัวไงผมว่า อาจจะเข้าบ้างแหละ มันน่าจะ bug เลยก็ไม่กี่นัดนะ ไป เดี๋ยวไปหาเล่นกันในพวกเมื่อกี้เราก็มีก้อนเบาแล้ว และก็ร่วงไปโอ้โหเมื่อกี้มันก็บั๊กอยู่นะแต่ก็แค่ไม่กี่นัดแรกครับ แล้วก็ได้กระสุนมาด้วย สวย เก็บมาเฮ้ย และผมโดนกับดักขยับไม่ได้เลย อย่างนี้ต้องรออย่างเดียวครับ และบ้านนี้คือหลายคนจัดอะ นี่โอ้โห เอาปืนพกกึ่งยิงเรา แต่ก็สู้ครับมาดิ โอ้โห แล้วมันยิงกันอยู่นะแสดงว่าไม่ใช่พวกกันนะ และก็ร่วงไป โอเค เดี๋ยวมาเก็บผ้าเนี่ยตอนนี้ผมสาหัสจัดเลยเกือบตาย มาพันยานะ โอ้โห แล้วของแทบไม่มี ไอ้พวกนี้มันมีของไหมเนี่ย ยิงไปไม่ได้ของเลย ตอนนี้ร่วงแล้ว มาลองปีนดู เฮ้ย และก็ร่วงครับ มาดูของ อันนี้ใส่เซ็ตกระดูกนะ มาดูของที่มัน drop มา โอ้โห ตัวเปล่า ไปผมว่า ไปดีกว่าครับ ยิงไปก็ไม่ได้ของอยู่พวกนี้ แต่ละอย่างที่ drop มาก็มีแต่นี่เนี่ย เฮ้ย และมันยังตามผมมา ถามจริง วะเดี๋ยวไปเล่นสักหน่อยครับ มันอุตส่าห์ตามมา เผื่อว่ารอบนี้จะ drop ปืนมาก็ได้นะ มา และนี่ไง เฮ้ย ยังมีเพื่อน และก็ร่วงไปครับ มาเจอคนเบาเรา ตอนนี้ก็โอ้โห ไม่มีของเลย นี่ไง เหมือนเดิมครับ แทบไม่ drop ของอะ ไปดีกว่านะ ไปหาคนอื่น แต่นี้กระสุนก็เหลือน้อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห เลยดูดิ ลูกซองเต็มๆอ่ะ แต่ damage ไม่ขึ้นเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ของจริง นี่ไง แล้วผมร่วงแทนน่ะ เอาเรื่องจัดเลย อันนี้ก็ตามสภาพครับ เป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ มันก็จะ ping อย่างนี้เลยนะ โคตรตึง ยิงไปโคตรเยอะอะ แต่ก็ไม่ร่วง ว่ะ แต่ก็วันนี้ผมว่าเราก็มาแค่นี้ดีกว่านะอันนี้ก็ มาพาให้ชมครับว่าผู้เล่นใหม่เขาเล่นกันยังไงเนี่ย บอกเลยว่าโคตรแหลกเลยนะ เราไปหาเล่นโซนอื่นดีกว่าครับ ถ้าใครเล่นโซนนี้อยู่เนี่ย ไปวันนี้ก็แค่นี้ครับ เวลาก็ให้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละ